ครับพี่เต้ครับเรื่องคดีของน้องแตงโมครับผมพี่เต้มองยังไงกับกรณีของเมื่อวานนี้ครับผมที่คุณแม่พร้อมกับทนายเดชาเนี่ยเดินไปยื่นถอดถอนคดีแตงโมออกจากกมธ.สิทธิมนุษยชนด้วยเหตุผลที่ว่าคุณหมอพรทิพย์เนี่ยเข้ามาก้าวก่ายแทรกแซงคดีนี้มากเกินไปอะครับ
คือในมุมของผมนะครับคือคำว่าก้าวก่ายตามรัฐธรรมนูญมาตรา 185 เนี่ย
อืม
คือรัฐธรรมนูญเขาระบุไว้ว่าการก้าวก่ายมี3ประเภทด้วยกันคือการเข้าไปแทรกแซงเลย อย่างเช่น พนักงานอย่างเช่นเราไปแทรกแซงตำรวจเนี่ยเราบอกว่า สำนวนนี้ควรจะต้องสั่งฟ้อง มาตรานี้มาตรานี้มาตรานี้
ครับ
ให้ทุกคนไปทำอย่างนี้เขาเรียกว่าการแทรกแซง
อืม อืม
นะครับแต่การแนะนำเสนอแนะติติงเนี่ยไม่ใช่การแทรกแซงนะครับ
อืม
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ อนุ2ของมาตรา 185 เนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง การอนุมัติงบประมาณก็หมายความว่าอย่างเช่นสสหรือสวเนี่ย จะไปบอกว่าให้เอาอนุมัติงบประมาณนี้มาลงที่หน้าบ้านตัวเองอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้ไม่ได้
อืม อืม
แต่ถ้าสสหรือสวเห็นว่าไอ้ตรงนี้ถนนมันพัง แล้วแจ้งรัฐมนตรีแจ้งนายกหรือแจ้งอธิบดี
อืม
ว่าให้มาดูแลหน่อยเพราะประชาชนเดือดร้อน ไอ้อย่างเงี้ยได้เพราะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องประโยชน์ส่วนตัวเป็นประโยชน์ของประชาชนทำได้นะครับ
ครับ อืม ครับแสดง
ประเด็นที่3คือการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ
ครับ อืม
เขาห้ามสสสวเข้าไปยุ่งอย่างเช่นสสสวมีญาติพี่น้อง
อืม
จะไปลงตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ แล้วไปบอกว่าให้ช่วยหน่อยให้ลงตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ไม่ได้
ครับ
จะผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 185 นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่สวสมชายหรือสวคุณหญิงแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ที่ทำอยู่เนี่ย
ครับ
เป็นการท้วงติงติติง ข้อเสนอแนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยเปิดสมัยประชุมสภา นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยสสและสวสามารถที่จะอภิปรายในสภาตั้งกระทู้สดหรือหารือ
อือฮึ
หรือให้สัมภาษณ์แสดงความคิดเห็นเรื่องต่างๆที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเรื่องต่างๆที่พี่น้องประชาชนต้องการรู้ความจริงอย่างเช่นคดีนี้ช้าสามารถพูดได้ท้วงติงติติงได้
อืม ครับ
แต่ไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงในสำนวนได้ว่าจะรับหรือไม่รับอย่างนี้เป็นต้นแต่ตั้งคำถามได้
อืม อืม
นะครับ
ครับแสดงว่าพี่เต้มองว่าการเคลื่อนไหวของกมธ.
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องการแทรกแซงไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
อืม ครับ
อย่างเช่นคุณศิระเจนจาคะเคยเป็นสสมาก่อนเนี่ย ขอให้ตำรวจไปดูแลคุ้มครองศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยังวินิจฉัยว่าไม่ได้แทรกแซงเลย
อืมโอเค
เพราะตำรวจมีหน้าที่ปกป้องข้าราชการระดับสูงอยู่แล้วถูกป่ะเพราะสสก็เทียบเท่าปลัดกระทรวงอยู่แล้วถูกป่ะ
ครับ อืมครับพี่เต้เดี๋ยวกลับมาที่คดีของน้องแตงโมก่อนครับผมคือขณะเดียวกันเนี่ยคุณหมอพรทิพย์ก็ยืนยันว่าไม่ได้แทรกแซงและตั้งข้อสังเกตว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
คือความจริงแล้วเนี่ยคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ย
มีตำรวจ
ท่านเข้าไปในการชันสูตรพลิกศพรอบที่2แล้วก็เห็นภาพถ่ายรอบที่1เนี่ย
อ่าอ่า
ซึ่งในมุมมองของผมนะ คุณหมอเนี่ยเขาเห็นยังไงพูดอย่างนั้นเขาสามารถพูดได้นะครับ
ครับครับ
เพราะว่าจะไม่ให้คุณหมอพูดอะไรเลยก็ไปกระทำการผิดรัฐธรรมนูญถูกป่ะอันนี้เป็นสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนหรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสามารถพูดได้ทุกอย่าง
อืม ครับ
คุณจะไปห้ามเขาพูดไม่ได้หรอก
ครับ พี่เต้ครับ
ไปริดรอนสิทธิเสรีภาพเขา
ครับแต่
แต่ประเด็นมันมองได้สองมุมด้วยกันก็คือติดต่างถ้าคุณหมอรู้แล้วไม่พูด
อืม
ถ้าคุณหมอรู้แล้วไม่พูด แล้วเผอิญว่าคนที่เข้าไป อยู่ในสำนวนเนี่ย เกิดมีความสัมพันธ์พิเศษ กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งทำให้ ในเรื่องต่างๆที่เราท้วงติงติติงกลายเป็นความลับ ถูกป่ะ
อืม
เมื่อเป็นความลับพี่น้องประชาชนไม่รับทราบก็คุยกันสามารถคุยกันได้ 2-3 คนก็ได้ถูกป่ะ
อืมอืมครับแต่ว่ามัน
หมายถึงว่าไม่ใช่กรณีนี้นะไม่ใช่กรณีนี้นะไม่ใช่คดีน้องแตงโมอาจจะเป็นคดีอื่นก็ได้ถูกป่ะ
เออก็เคสอื่นอืม
เป็นคดีอื่นเรารู้ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นสำนวนที่จะอยู่ในสำนวนถูกป่ะแต่ถ้ามีการเตรียมกันไงว่าเฮ้ย ไม่ใช่กรณีน้องแตงโมนะกรณีอื่น ถ้าสำนวนนี้เข้าไปอยู่ในสำนวนเนี่ย มันทำให้สำนวนมันแน่นขึ้น
อืม ครับ
ถ้าสำนวนมันแน่นขึ้นมันก็คุยกันยากขึ้น
ครับ แต่คือกรณีของคุณหมอพรทิพย์เนี่ยมันจะมีประเด็นหนึ่งครับผม
มันมองได้หลายมุมด้วยกัน
ครับคือมันจะมีประเด็นหนึ่ง
เหมือนคดีอื่นนะพูดถึงคดีอื่นพูดถึงคดีอื่นไม่ได้พูดถึงคดีน้องแตงโม
พูดถึงคดีอื่น เดี๋ยวเราพูดถึงคดีของน้องแตงโมก่อนครับพี่เต้คือคุณหมอพรทิพย์เนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งที่ตำรวจเขาขู่ผ่านทนายให้เลิกยุ่งคดีนะครับผมจนในที่สุดคุณหมอใช้คำว่าต้องจนมุมจนได้เนี่ยครับผมเรื่องนี้พี่เต้มองยังไงครับผมต้องมีการตรวจสอบหรือไม่ฮะในการข่มขู่
ก็ต้องให้คุณหมอพรทิพย์ว่าใครโทรหาคุณหมอแล้วคุณหมอสามารถดำเนินคดีคนนั้นได้เลยอย่างเช่นเขาโทรมาหาคุณหมอแล้วก็ขู่ว่า นายตำรวจคนนั้นคนนี้ ไม่พอใจคุณหมอนะไปนู่นนี่นั่นถูกป่ะ
อืมอืม
คุณหมอก็ดำเนินคดีคนที่โทรหาคุณหมอทันทีถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็มาตราน่าจะจำไม่ผิด392มั้ย392 เรื่องข่มขู่ให้ตกใจกลัว
อืม ครับ
มีโทษก็จำคุกสัก1 เดือนมั้งปรับไม่เกิน10,000 บาทด้วยกัน
อืม
แต่ถ้าคนคนนั้นเป็นทนายความก็สามารถที่จะยื่นร้องต่อสภาทนายความให้พักใบอนุญาตได้หรือถอดถอนใบอนุญาต
อืม
แต่ถ้าบุคคลคนนั้นให้การเป็นประโยชน์หลังจากดำเนินคดีไปแล้วแล้วเขาบอกว่านายตำรวจคนนี้เป็นคนขู่ฝากเข้ามาก็กันทนายคนนี้หรือใครก็ตามที่ขู่คุณหมอเนี่ยไปเป็นพยานแล้วดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐคนนั้นทันทีถือว่าเป็นการข่มขู่เจ้าหน้าที่รัฐดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อืม
157 แล้วถ้าเป็นข้าราชการตำรวจก็ให้ดำเนินร้องเรียนให้ตั้งกรรมการสอบวินัยทันที
ครับ
แล้วยื่นเรื่องดังกล่าวต่อปปช.
อย่างพี่เต้ออกมาเคลื่อนไหวคดีของน้องแตงโมเนี่ยมีการข่มขู่แบบนี้ไหมฮะโดยการโทรเข้ามาหรือว่าบอกผ่านคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใครจะกล้าใครจะกล้า ใครจะกล้า
ไม่มีเลย
ไม่มีเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าขู่พี่จะเจออะไร
อืมเจออะไรฮะ
มันก็เจอทุกรูปแบบอ่ะ
อืมอืมครับผม
พี่ก็มีหมดอ่ะทั้งทางกฎหมายทั้งนอกกฎหมายมีครบทุกอย่างอ่ะ
อืมก็คือถ้ามีคนขู่เนี่ยพี่เต้ก็พร้อมที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายกลับแน่นอน
กฎหมายก็ส่วนหนึ่ง
อืม
แต่วิธีอื่น ก็อีกส่วนหนึ่ง
อ่ะอย่างเคสคุณหมอพรทิพย์เนี่ยพี่เต้มีอะไรอยากจะแนะนำส่วนตัวไหมครับผมกับการที่โดนข่มขู่แบบนี้
ก็อยากให้คุณหมอพรทิพย์เนี่ยดำเนินคดีกับคนที่โทรขู่คุณหมอทันทีแล้วกันคนคนนั้นเป็นพยานแล้วซักทอดอีกคนหนึ่ง
อืม อืมครับ
แล้วถือว่าเป็นการข่มขู่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ถือว่าเป็นการที่ใช้อำนาจนอกระบบในการบีบให้กระทำหรือไม่กระทำทั้งที่เขาทำตามหน้าที่อยู่แล้ว
อืม
ผมก็ต้องขอให้กำลังใจคุณหมอพรทิพย์
อ่ะ
โรจนสุนันท์ผมชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วชอบอุดมการณ์ของคุณหมอ
ครับ อืม
เราเชื่อมั่นว่าคุณหมอเนี่ย มีจิตใจที่มีคุณธรรมอยู่แล้วในการที่จะ สร้างความเป็นธรรมให้กับประชาชนโดยภาพรวม
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว
ครับ
นะฮะใครข่มขู่คุณหมอคุณหมอดำเนินคดีเลยนะฮะ
อืม
แล้วให้มันซักทอดแล้วกันมันเป็นพยาน
ครับได้ครับพี่เต้ครับกลับมาที่คดีของน้องแตงโมครับผมพี่เต้มองว่าคดีนี้ DSI ควรรับเป็นคดีพิเศษไหมครับเพราะอะไรแต่ดูเหมือนทางคุณแม่เนี่ยไม่อยากให้เป็นคดีพิเศษเพราะมันจะวุ่นวายแล้วก็ซับซ้อน
คือ ต้องเข้าใจว่ามันเป็นอาญาแผ่นดินมันไม่เกี่ยวกับคุณแม่ มันเป็นอาญาแผ่นดินเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้
อืม อืม
แม้คุณแม่ อาจจะอยากถอนคดีนี้หรือไม่ก็ตามนะครับ มันเป็นอาญาแผ่นดินซึ่งยอมความไม่ได้
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง
อืม
มันเป็นเรื่องของความสงบเรียบร้อย ของคนส่วนใหญ่
ครับถึงแม้ว่าคุณแม่จะเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ100%ก็ตามก็ทำไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นอาญาแผ่นดิน
ทำไม่ได้มันเป็นอาญาแผ่นดินครับมันเป็นอาญาแผ่นดินซึ่ง กรมสอบสวนคดีพิเศษก็มีกฎหมายเฉพาะเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติคดีพิเศษการสอบสวนคดีพิเศษซึ่งเอาไว้สืบสวนสอบสวนคดีที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีเส้นสายเยอะ
อืม อืม
เข้ามาแทรกแซงคดี
ครับ
แล้วก็ใช้อิทธิพล
อืม
connection
ครับ
พวกนี้ ก็สามารถที่จะดำเนินการได้มันก็เหมือนกับ FBI ของที่อเมริกาคล้ายๆกัน
อ่า อ่าครับ คือคดีของน้องแตงโมเนี่ยเดินทางมาถึง1 เดือนกว่าเนี่ยครับพี่เต้ก็หลักฐานค้นหาอะไรมาหลายอย่างเนี่ยครับผมพี่เต้มองว่ามันถึงเวลาหรือยังที่ต้องโอนจากตำรวจเนี่ยไป DSI
ก็ต้องอยู่กับต้องอยู่กับอยู่ที่ประชาชนว่าประชาชนเนี่ยสิ้นสงสัยไหมถ้าประชาชนสิ้นสงสัยแล้วก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าไม่สิ้นสงสัยก็ต้องไปต่อ
อืม อืมครับผมเรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานทาง DSI ก็มีการประชุมว่าจะรับคดีของน้องแตงโมมาอยู่ในการรับผิดชอบหรือไม่เนี่ยครับผมซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็ต้องให้ทางรองวิษณุเครืองามนะครับผมเคาะก่อนว่าจะรับหรือไม่อันนี้พี่เต้มองไง
อ๋อคือคณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยโดยมีท่านรองวิษณุได้รับมอบอำนาจจากท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานคณะกรรมการคดีพิเศษแต่ต้องใช้มติในการโหวต
อืม ครับ
ต้องใช้มติโหวตในการก็น่าจะโหวตเกินกึ่งหนึ่งนะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคณะทำงานเขาเสนอ
อืม
ว่าเรื่องนี้สมควรที่จะเข้าสู่คดีพิเศษเนี่ยโดยส่วนใหญ่คณะกรรมการก็จะ ให้เป็นคดีพิเศษครับผม
อืม
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมติเป็นเอกฉันท์อยู่แล้ว
ครับ โอเคถามพี่เต้บ้างดีกว่าเพราะผมในส่วนของการทำงานของพี่เต้ครับผมยังคงแสวงหาหลักฐานเพิ่มเติมไหมฮะหรือจะหยุดไปเลยเพราะคุณแม่เขาไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคดีแล้วนอกจากตำรวจเนี่ยฮะ
คือผมจะหาหรือไม่หาเป็นความลับ
อืมอาจจะหาก็ได้แต่ อยู่เบื้องหลังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นความลับ
แต่ไม่ได้มีการหยุดดำเนินการหาความจริงในเรื่องคดีของน้องแตงโมใช่ไหมฮะพี่เต้
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมถอยออกมาอยู่ห่างๆ
ยังห่วง
แต่ก็ห่วง แต่ลูกน้องผมทั้งใต้ดินบนดินก็ดำเนินการอยู่ปกติเหมือนเดิม
อืม อืม อืมแล้วแบบนี้พี่เต้จะไม่กังวลว่าคุณแม่เขาไม่อยากให้ยุ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับผม
ก็เวลาคุณแม่เขาถามผมก็บอกไม่ยุ่ง